ออกกลับไปเฮ้ยใจเย็นไอ้นายวิ่งไปดูก่อนไอ้นานเอาตรงนี้ก่อน
เฮ้ยใจเย็นเลย
ไอ้นาน
ยังไม่มาจับออกมาแล้วมาพอดีโทษทีพี่กำลังด่าเลย
มาแล้ว มีพื้นที่ใส่ขวาเจ้าตาไม่ผ่านแล้วตรงนี้ก็ดูครับ PJV ขึ้นมาแล้วเฮ้ยแล้วก็ ผู้สินบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ไปต่อบางเหลี่ยมก็สายระวังกันด้วย โอเคกุ๊กไก่ขอโทษเพื่อน
ชื่อพี่เกียรติ
เกียรติ
ไปเรียกน้องสองคนมานั่งนี่หน่อยปะคือว่าผมไม่ได้เต้นในเฮียยุงกัดไหลมาสวัสดีขวา
อ๋อ เทวเลส
เรียบ
go
ยังเยอะอาจารย์ให้ครับสามราชบุรีแล้วไหลมาเฮียแล้ว
go
ไอ้ชอย
ไอ้ชอยโบ
เรียบร้อย แพ้ อีแพ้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 
เอาแล้วว่า
อี
นนทวัฒน์
รัก
ลัก
ออก
เฮ้ย
เฮ้ย
ชายชาย
โอ้โหครับสามราชบุรีโดนบอลลงแล้วบีบที่ซ้ายขวา
เรียบ
เฮ้ย
แล้วก็
ลี
ตุ่ม ตุ่ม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 
ตุ่ม
ยังอยู่
ปี
ป๊บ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 ไปแล้วก็
แล้วก็ แหว
ว้า
นเป้า
เฮือ
เฮีย
เฮือ
เฮีย
เฮือ
โอเคใจเย็น
โอเคแล้วจากคนนี้ครับรับกิฟต์วอเชอร์
เดี๋ยวมา
มันยังอยู่นี่วะเนี่ยไอ้หนูพุทธกร มึงไม่กลับบ้านไปด้วยเหรอ ออกกลับไปเฮ้ยใจเย็นไอ้นายวิ่งไปดูก่อนไอ้นานเอาตรงนี้ก่อน
เฮ้ยใจเย็นเลย
ไอ้นานอ่ะดี
โอเคใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเดี๋ยวเออใช่
เออ
ใช่ใช่บังเข้าใจบังเข้าใจ
อ่ะ มึงฟังพี่เนี่ยถ้าเองเสียสมาธินะเองสติแตกนะ โห งานไม่เอาแล้วเฮีย โอ้เอาแล้วใส่ขวาโก้ อีโออีโออีโอ เอาแล้วครับกลับมาสมันเกิน
แห่งเมืองชลบุรีครับสามรายได้ของป๊อกจอมโวดอทมุนแห่งเมืองไทยจากด้านหลังเฝ้า
แล้วก็
มึงทีกูทีเท่ากับมันเป็นโกงนี่ครับดูดบอลขนาดนี้ดูดหมีขนาดไหนความลำบากผู้สินเป่า
ฟ้า
ใจเย็นโอเคขอโทษกัน
ทัดดาม
แทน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 อย่าตีกันเป่าเสียงสิ
ทำ ทา ตี มึงโง่วะเนี่ย
มึงจะเปิดเสียงแล้วก็
แล้วก็ตรงนี้ใส่ขวา
เรียบ
ฉลับ
ยังเยอะ
มาแล้วเว้ยพลังมา
แล้วก็
ไอ้แต่
แต่อยู่ไหนอะ แต่ทำพวก
มาอยู่ที่ต่อตะนนทวัฒน์ลักอกใส่ขวาเฮ้ย ไปแล้วตรงนี้มาแล้วเฮียแล้วหลุดแล้วก็ อันทันทัน
รับกิฟเชอร์ครับเป็นของฝากจากรายการครับเรื่องที่2แล้วไป
ได้ ครับมาแล้วตรงนี้ใส่ขวา
เฮ้ยโล
โก
อีโอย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 
อีโอ อีโอ อีโอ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 ้
โอ ย
ที่บุรชนบุรีต้องอาตรงเดียวเปิดมาเฮียแล้ว แล้วผู้เล่นน้อยกว่าด้วยตัวนี้ฟาว
เสีย
ลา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 
เอาละครับ ไม่ และเทคเรียบลอยแน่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 เอาบอดึงปอเอาบอดึงดึงเอาบอดึงดึงปอบอดึงดึงแน่
ดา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  ดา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 โฮ วันนี้จะเป็นฮีโร่หรือไม่แล้วบท
เว
เวลา
ลา รถไฟดับเฉย
เอาจะมาดูครับการยิงจุดโทษยังคงเหมือนเดิมแบบยิงแบบซัตเดย์
เรียบร้อย
โอ้โหยิงดีวะ
เจ้าแดนครับธีรพล
ยิงเข้า
หมายเลข7
ยิงเข้า
เพื่อ
ตีเสมอ
ยิงเข้า
เพื่อ
อยู่ต่อ
ชมครับพี่น้อง
ชมครับ เฮ้ย
แล้วก็
เรียบร้อ ย
เป็นได้พลังมาพวกเขาได้ผ่านเข้าสู่รอบ ต่อไป พลังมาส่งตัวแทนมาจับฉลากด้วย
แล้ววันนี้ครับวาจาใดที่ไม่สุภาพครับกระเช้าแย่ๆพวกเราครับทีมงานของเสียง